สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend 250 Twin นะครับผม สีแดงเดิมๆนะครับ สวยมากคันนี้นะครับ ไมล์น้อยด้วยนะครับ ใช้ได้ไปคุ้มๆบอกเลยคันนี้ สวยใสเดิมจัดๆนะฮะ ตัวรถพร้อมใช้งานนะครับผมทางร้านตรวจเช็คเซอร์วิสให้หมดแล้วนะครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มๆเลย ชุดสีสวยมากนะครับ ริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะตัวถัง ใหม่มาก กุญแจมาครบ2ดอกนะฮะ คันนี้เลขไมล์อยู่ 5,900 โลนะครับผม ไมล์แท้นะฮะ โดยรวมดีนะครับ สวยใสสะอาดมาก คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 40,900 บาทนะครับมีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ตัวรถสวยมากนะครับ ไมล์น้อย 5,000 โลนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ